สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ รถของเราทุกคันเรียกได้ว่าสวยใสพร้อมใช้ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และมีบริการจัดส่งครับ Delivery ครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และมีบริการรับซื้อรถยนต์รถบ้านทั่วไทยเลยนะครับ ขอให้รถสวยสภาพดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ให้ราคาสูงสุดแบบพอใจถูกใจกันเลยนะครับ โอเคครับ มากันเลยครับ วันนี้มาพบกับรถยนต์สุดหรูครับ ในราคาเบาๆครับ เป็นรถที่อุดรรถบ้านเราขายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เพราะเป็นรถที่ได้ความสนใจเยอะดูแลง่ายครับ รถคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยครับ เป็นรถไซส์ใหญ่ที่ดูแลง่ายราคาเบาๆครับผม เป็น Toyota Camry ครับ 2.4Q VVT-i ครับ ปี 2003 ครับ หรือ 2546 ครับผม Camry เขาเรียกกันว่า Camry โฉมผู้นำครับ ตัวนี้ครับ สีสวยปิ๊งๆเลยนะครับ สีสันสดใสครับ สีบรอนซ์เงินครับ ตัวท็อปเลยนะครับ 2.4Q VVT-i ตัวท็อปนี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็ก4ลูกครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าลายไม้สวยๆทั้งคันครับ ภายในหรูหรามากนะฮะ นี่ครับ 2.4Q VVT-i ครับ ตัวถังบางเดิมสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ เราการันตีสภาพครับ รถชน รถไม่เดิมไม่เอามาขายนะครับ งดงามครับ รับรองเลยฮะ สีสันสวยครับ นี่ฮะ สภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 99% เลยนะครับ สีสวยปิ๊งๆเลยครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพยางนี่ฮะ ยางสดๆเลยนะครับ ดูดีเลยนะครับ สภาพยางครับผมนี่ครับ ยางสวยครับ ปี 2017 ครับ ยังใช้ได้ครับ ยังไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะครับ ยางสภาพดีเลยครับ ใช้ไปเลยครับ งดงามเลยฮะ แคมรี่ตัวนี้ครับ ได้ตัวท็อปด้วยโฉมผู้นำนะฮะคันนี้ บอกได้เลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาดูแลง่ายสุดๆครับ ขายไปไม่รู้กี่คันแล้วนะครับรถรุ่นนี้โฉมนี้ครับ คัดสภาพคัดรถบ้านสวยๆมาให้ทุกท่านนะครับ รถเก่ารถเน่ารถจอดทิ้งขว้างไม่เล่นนะครับ เราเล่นแต่รถบ้านที่ใช้งานอยู่ปกตินะครับผม รับรองเลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปชมภายในกันครับสวยกริบจริงๆครับ มาชมความสวยงดงามภายในกันเลยนะครับ รถคันนี้สวยสดงดงามจริงๆเลยนะครับ บอกได้เลยครับรถสภาพอย่างนี้นี่หายากเลยครับสวยมากฮะ เลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง 175,000 กิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ รถสวยสดใสใช้งานน้อยครับ ดูชมพวงมาลัยเลยนะครับนี่แอร์แบ็ก4ลูกนะครับตัวท็อปครับ คันนี้ฮะรุ่นท็อปสุดครับผม แผงประตูสวยงามเรียบร้อยครับ สดใสมากนะครับภายในสวยกริบนะครับ เบาะเรียบร้อยมากครับ สภาพชัดเจนมากครับ นี่ผมต้องลดกระจกลงนะฮะขออนุญาตลดกระจกลงฮะฟิล์มค่อนข้างเข้มนิดนึงฮะเดี๋ยวภาพที่ออกมาไม่ชัดนะครับ นี่แอร์แบ็กหน้าซ้ายนะครับ วิทยุนี่ยังเดิมๆอยู่เลยครับ original ครับ แอร์ดิจิตอลครับจอใหญ่ครับผม ลายไม้ทั้งคันฮะ หัวเกียร์แป้นเกียร์ สวยกริบเลยครับ ลายไม้สดฉ่ำมากๆนะครับแอร์หลังนี่ฮะ สมบูรณ์เลยครับแม้กระทั่งพรมนะฮะ พรมแคมรี่นี่มากับรถเลยนะครับ มีพรมมาด้วยนะฮะ ซึ่งคันอื่นนี่ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยครับสะอาดสะอ้านมากครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ เปิดประตูชมกันเลยครับ ประตูสวยใสเลยนะครับไม่ตกไม่หล่นไม่หลวมเลยนะครับ ลายมงลายไม้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะครับนี่ผมเปิดกระจกไว้หมดทุกบานเลยนะฮะ จะได้ถ่ายรูปให้ชมชัดๆนะครับ สวยงามครับกระจกพับไฟฟ้าปุ่มนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ว้าวๆเลยครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์หมดทั้งคันครับ พร้อมใช้สุดๆเลยนะครับพวงมาลัยสวย ภายในเรียบร้อยหรูหรามากครับ น่าใช้นุ่มสบายครับอัตราเร่งยอดเยี่ยมเลยนะครับ และความประหยัดนี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของรถไซส์นี้เลยนะครับ ไม่กินอย่างที่คิดนะครับประหยัดมากนะครับ นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นี่ครับ สวยงามครับแอร์แบ็ก4ลูกครับสติกเกอร์สวยครบเลยนะครับไม่มีชน 1,000,000%ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สวยงามเลยนะครับภายในเรียบร้อยสุดๆครับ บอกได้เลยนะครับนี่ครับสภาพชัดเจนครับ เบาะสวยๆเลยนะฮะ หรูหราน่าใช้ในราคาเบาๆเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ น้ำแอร์เลยนะครับจอดสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งแล้วฮะน้ำแอร์ไหลดีครับแอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอนครับ ฉ่ำๆทั้งคันครับสู้แดดสบายๆเลยนะครับ แผงประตูสวยสดใสครับ คอนโซลชมเลยนะครับรถอายุขนาดนี้ครับ เก็บความสวยมาให้ชมกันได้ระดับนี้เลยครับ งดงามมากนะฮะ ว้าวๆจริงๆครับสภาพชัดเจนครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดม่านให้ดูฮะม่านหลังปุ่มนี้นะฮะ นี่ครับกดแล้วฮะ ม่านทำงานปกติครับกดลงครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สมบูรณ์สุดๆเลยครับ เบาะไฟฟ้า ใช้งานได้ครบถ้วนครับ สติกเกอร์ครบทุกจุดเลยครับ ไม่มีชนล้าน%ครับรับรองครับ อุดรรถบ้าน รถมีชนไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ล้านกว่าบาทครับ หรูหราอลังการครับ ดูแลง่ายประหยัดด้วย นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ สภาพแบบนี้เลยครับผม รับรองเลยครับเอาไปใช้นี่ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันเลยนะครับ ท้ายสวยเลยนะครับไฟท้ายสวยๆใสๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะฮะ 2.4Q VVT-i ครับผม เปิดกันเลยครับ รถสวยงามครับโครงสร้างเดิมหมดจดครับขอบเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันนะฮะ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเดิมหมดครับ รับประกันสภาพครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับ ชัดๆเลยนะฮะให้ชมกันชัดๆครับภายในกว้างขวางห้องโดยสารห้องท้ายครับกว้างขวางสะอาดสะอ้านเลยครับ นี่ครับ เปิดให้ดูกันเลยครับยางอะไหล่พร้อมสับแล้วฮะ ผมเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนครับผม นี่ครับ รถเดิมๆสวยๆครับใช้น้ำมันล้วนครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ว้าวๆเลยครับ สวยงามน่าใช้มากครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีเดือนสิงหาคมนะครับ ไม่ขาดต่อนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับ หล่อๆเลยฮะ ชมเลยฮะ ไฟหน้าไฟตาหล่อๆเลยครับ ใสๆครับผม สวยงดงามเลยนะครับ นี่ครับ สภาพสวยงามเลยครับผม ห้องเครื่องเดิมสนิทครับ สติกเกอร์ครบ เพจครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ชมเลยฮะ สติกเกอร์ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ เดิมๆฮะ คานเดิมหน้าตาเดิมหมดครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับ รถปี 2003 ครับ เพจ 03 เลยนะครับ นี่ครับชัดๆฮะ เพจอยู่ครบถ้วนเลยครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมทั้งคันครับผม มีชนรับคืนเลยนะครับ อุดรรถบ้านรายงานชัดเจนครับ รถไม่สวยไม่เอามาขายนะครับ หน้าตาหล่อๆเลยครับ เดิมๆฮะ ฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนครับ เดิมหมดจดครับ บางทั้งคันเลยนะครับ เครื่องยนต์ 2,400 cc VVTi ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องเดินเบาเพราะมากๆครับไพเราะเสนาะหูมากครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระอุกกระอัก ไม่มีสะดุดครับ รถฟิตๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง สมบูรณ์ขีดสุดเลยนะครับ บอกได้เลยครับ รถคันนี้น่าใช้ครับ รถไซส์ใหญ่ รถหรูหราครับ ในราคาเบาๆครับแสนกว่าบาทครับ จากล้านกว่านะฮะ ขับนุ่มสบายเดินทางไกลสบายครับ นุ่มอัตราเร่งดี และประหยัดด้วยนะครับ ไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับ ตัวนี้ครับ ใครได้ลองใช้งานแล้วบอกได้เลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ และดูแลง่ายประหยัดสุดๆครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้อะไหล่เพียบนะฮะ อะไหล่เก่าอะไหล่ใหม่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลครับ ดูแลได้หมดครับ ช่างคนไหนดูแลรถรุ่นนี้ไม่ได้นี่ ไม่ควรจะอยู่ในวงการรถแล้วนะครับ Toyota Camry รถหรูในราคาเบาๆดูแลง่าย รับรองเลยครับ รถคันนี้ครับ พร้อมใช้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ พร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการขับส่งทั่วไทยด้วยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันครับผม โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ